กราบสวัสดีผู้มีใจใฝ่ธรรมนะคะ วันนี้ทางช่องนำธรรมะดีๆมาฝากกันเช่นเคยค่ะ ธรรมะของพระพุทธเจ้านี้ประกาศก้องอยู่ในใจของผู้ปฏิบัติ ส่วนผู้ไม่ปฏิบัติไม่ต้องไปพูดถึง พูดทำไม สัตว์เดรัจฉานเขาไม่ได้ปฏิบัติ เขาสนใจอะไรกับมรรคผลนิพพานเล่า คนที่ไม่ปฏิบัติก็ทำนองเดียวกันนั่นแหละ จะต่างก็แค่เพศหรือร่างกายเท่านั้นส่วนด้านจิตใจก็เหมือนกัน เขาเหล่านั้นสักแต่ว่าร่างกายเป็นมนุษย์ อย่าไปสนใจ อย่าไปฟังเสียงพูดจากปากสกปรก ให้พากันฟังเสียงอรรถเสียงธรรม ฟังเสียงที่สะอาดแหลมคม ฟังทีไรกิเลสสะดุ้งทุกที เช่นเสียงของธรรม เป็นเสียงที่สว่างกระจ่างแจ้ง นำคนโง่เขลาให้ฉลาดขึ้น นำคนทุกข์ให้ได้รับความสุขสบายคือธรรมของพระพุทธเจ้า วันหนึ่งคืนหนึ่งให้ฟังแต่เสียงธรรม แล้วก็ตรองไปตามธรรม ปฏิบัติตามธรรม จึงจะสมชื่อว่าเราเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง ไม่ใช่พุทธแต่ในบัตรประชาชนเท่านั้น ต้องให้มีพุทธภายในใจ ยิ่งได้ทุกลมหายใจยิ่งดี กิเลสจะหลุดลอยออกไปได้ง่ายๆ กิเลสมันกลัวแต่พุทธศาสนาเท่านั้นแหละศาสนาอื่นมันไม่กลัว เพราะมันเสมอกัน ดีไม่ดีมันว่ามันเลิศกว่าด้วยซ้ำ กิเลสมันจะถอยให้ใครง่ายๆ ไม่มี มันต้องออกหน้าเสมอ ขึ้นชื่อว่ากิเลส แต่ถ้าเราเอาธรรมเข้าไปจับ เข้าไปชำระ เข้าไปสะสาง เข้าไปปราบมัน ถ้าไม่เก่งกว่ามัน มันก็จะปราบเราคืน บางครั้งเราว่าเราจะปราบมัน ฆ่ามัน ผลสุดท้ายมันเป็นฝ่ายปราบเรา ฆ่าเรา เอาไปต่อหน้าต่อตา ก็เคยมี แต่ยังไงก็ไม่พ้นความเพียรของเรา ครั้งนี้เราแพ้อย่างหลุดลุ่ย หมดท่าเสียท่าให้มัน แต่วันหน้าเราเอาใหม่ สู้ใหม่ เพราะวันหน้ามันก็ไม่เคยหมดนี่นา เราแพ้วันนี้ แต่วันหน้าเราก็พร้อมจะลุย จะลุกขึ้นมาสู้ต่อผลสุดท้ายชัยชนะย่อมเป็นของเราผู้ที่ไม่แพ้ เราจะอยู่ที่ไหน ขอให้ได้ภูมิใจในตัวเอง ในความเพียรของเรา ยืน เดิน นั่ง นอน ให้มีสติอยู่ตลอดเวลา นั่นแหละ จะเป็นที่ภูมิใจของผู้นั้น ผู้นั้นไม่ว่าเราจะอยู่ในอิริยาบถใด อะไรจะมีคุณค่ามากกว่าหัวใจนี้และโทษมากที่สุดก็คือหัวใจนี้ ขาดความเอาใจใส่ดูแลรักษา ถ้าเราทอดทิ้งก็จะกลายเป็นของหาคุณค่าหาราคาไม่ได้เลย จิตใจจะจมอยู่ในนรกอเวจี ก็เพราะเราปล่อยตัวปล่อยใจของเราเอง ครูอาจารย์ก็มีแต่จะบอกทางให้ แต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติตาม มันก็จะเกิดประโยชน์อะไรล่ะ กับตัวเรานะ เราจะไปอยู่ที่ไหนก็ตาม ขึ้นชื่อว่าหัวใจที่ขาดอรรถขาดธรรมแล้ว มันก็จะมีแต่ฟืน แต่ไฟเผาไหม้อยู่ตลอดเวลานั่นแหละ นรกอเวจี ก็คืออันนี้แหละ ให้ดูหัวใจเจ้าของกับไฟกิเลสตัณหาอาสวะ แล้วรีบแก้ไขเสีย มันจะสายเกินแก้ แย่แล้ว แก้ไม่ทัน ไฟอันนี้จะไปเผาที่ไหนล่ะ จะเผาที่หัวใจของเราเท่านั้น เพราะมันเกิดมาจากตรงนี้ เราก็ต้องแก้ที่ตรงนั้นแหละ ดินฟ้าอากาศไม่ใช่ที่กิเลสอยู่ ไม่ใช่ไฟจะไปเผาดินฟ้าอากาศ มันเผาที่หัวใจดวงนี้เท่านั้น และดินฟ้าอากาศก็ไม่ใช่ที่มรรคผลนิพพานจะไปอยู่ไปสถิต จะว่าอยู่ก็ยังเป็นสมมติอยู่นั่นเอง เพียงเทียบให้ดู จิตที่เป็นนิพพานแล้วจะไม่ไปติดกับอะไรทั้งนั้น แม้แต่จิตแต่ใจตัวเองก็ยังไม่เข้าไปยึดติด เพราะจิตได้กลายเป็นนิพพานไปแล้ว แต่ถ้ายังไม่เป็นนิพพาน ร้อยทั้งร้อยติดทั้งนั้น ร้อยทั้งร้อยหลงทั้งนั้น ร้อยทั้งร้อยโง่เขลาเบาปัญญาทั้งนั้น ขอให้เชื่อธรรมของพระพุทธเจ้าเถิด เราจะไม่ผิดหวัง ไม่มีวันผิดหวังกันแน่นอน ธรรมะจากชิตมาโรภิกขุ จากหนังสือชิตมาโรเมตตา หลวงพ่อสมเกียรติชิตมาโร แห่งวัดป่าถ้ำพระเทพนิมิตร จังหวัดอุดรธานี สาธุ